สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะมาอัดคลิป vlog ของเราสองคนนะคะ เป็นคลิปที่เราจะซื้อของอยู่ในแมคโครไปทำแซนด์วิช
ค่ะ
โอ้แล้วเราจะไปซื้อขนมปังกันก่อน
อย่างแรกนะคะก็คือซื้อขนมปังนะคะ
He knows me better than most people do. He answers every question with so much patience. He's my direction, nervously close, and I think that he knows that I've been pacing in my room just thinking about how every time we speak, I always spill my heart out. When I'm with him, it doesn't feel so odd. Doesn't feel like silence fillers. It's crazy. Is anybody out there watching me fall in love, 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 and see what I see, see, see? He's too good for me.
เรากำลังจะไปตามหาช็อกโกแลตกันเพราะว่านูเทลล่าราคาจึ้งมาก
210 บาท
จะใส่แมคโครสวยนะ
อืม
เรากำลัง
Me, me. Is anybody out there tell me this boy is mine, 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 so I can believe, leave, leave.
ช็อกโกแลตนี่ไง โอ้ my god เราเจอแล้วนะ เยอะมาก
พูดอันนี้อ่ะไม่ออกไปหาอะไรเลยอะ
ใช่ไหม
อืม
มันมีสตรอเบอรี่ด้วยอ่ะ มีเยอะมาก เลยจ้า
นี่ไงแต่ว่ามันเป็นแบบไว้สำหรับพวกเนี้ยเออราดหน้า
ทุกคนเราทำขนาดนี้ต้องอุ่นหนุนแล้วนะ
ใช่
อร่อยไหมเราก็กินกินไป
อืม
อุ้ยนี่เรากำลังอยู่ใน section ของการเลือกไส้ซึ่งไส้มันเป็นอะไรที่แบบเนี่ย
แพงมาก
มันแพงแล้วมันก็เยอะมากแต่ว่าเราก็จะเลือกอันที่อร่อยซึ่งอร่อยจากไหนอร่อยจากรีวิว
อืม
มันจะตายไม่ดีตอนนี้เราได้น้ำสลัดแล้วนะคะทุกคน ซึ่งแบบเลือกนานมากอะแบบเพราะว่ามันเยอะ แล้วเราก็เครียดมากเพราะว่ามันเป็นการทำแซนด์วิชครั้งแรกแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไหนมันจะอร่อยหรือไม่อร่อย ฉะนั้นเราก็ต้องมาลองสุ่มดูถ้าไม่อร่อยรอบหน้าเราอาจจะลองเปลี่ยนก็ได้นะคะตอนนี้เราเป็นเวลา 4:53เราคิดว่าเราจะได้อยู่นี่อีกเป็นชั่วโมงเลยโอเค
ไปหากล้วยก่อน
ไปกันต่อ
Too good it can't be, be, be. Is anybody out there somewhere listening to me?
สรุปก็คือเราไม่เจอกล้วยเพราะแต่ตั้งใจจะใช้เป็นกล้วยหอมไหมแล้วก็ผักสลัดอ่ะคิดว่าแบบราคามันน่าจะสูงเกินไปเราก็เลยจะเปลี่ยนที่ไปดูกล้วยแล้วก็ผักสลัดเป็นตลาดไหนตอนนี้เราก็จะซื้อของอย่างอื่นก่อน เราจะไปดูปูอัดแล้วก็พวก ตอนนี้เราก็ได้ section ของไส้แล้วก็พวกไส้ขาวไส้หวานคือในแมคโครอะเราน่าจะได้หมดแล้ว แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปดูพวกมีดว่าเราจะซื้อใหม่เลยเพื่อความสะอาดใช่นั่นแหละ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะไปน่าจะไปตลาดไหนกับจะไปดูของที่จำเป็นเพราะว่าคิดว่าถ้าไปตลาดราคาก็น่าจะถูกกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินไป ดูของที่มันต้องใช้อีกซึ่งตอนนี้เหนื่อยมาก ตอนนี้เป็นเวลา5:17อะโคตรเหนื่อยอะ
Does she know she's all that's on my mind? I've never known to be this sure with what's going on in my life. But could it be that I should wait? I don't know how much I could take. I
ตอนนี้เราก็ได้ของมาแล้วโชว์ เราจะไปตลาดไหนกันต่อเพราะว่ามันยังขาดอีกหลายอย่างมากๆเลยเศร้าโอ้ยเครียดมากขายของเครียดขนาดนี้เลิกขายเถอะพูดจริงไปทำอย่างอื่น
ใช่ค่ะ จริงค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันที่ตลาดไหนครับ ทางเดินลงรถของเรา
Wonder I'm lost without her. 'Cause lately she's been waking up past afternoon. I think she's been thinking of what I'm thinking too.
ตอนนี้เราก็ถึงตลาดแล้วนะคะ เรากำลังจะไปหาซื้อของที่เหลือของเรานะคะ ที่เราตั้งใจ ตอนนี้นะคะ เราไปตลาดเสร็จแล้วเราก็มาที่ DIY นะคะ เพื่อที่จะมาซื้อพวกที่ใส่ของนะคะ พวกมีดพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
นี้เราอยู่ที่ DIY มานานมากแล้วแล้วก็แบบ
นี่ไงพวกหนู
เนี่ยเรากำลังแบบดูโหลแล้วเราก็ได้ของ เยอะมากคือมันเป็น process ที่แบบ <coughs> เราต้อง ทำเยอะมากอ่ะใช่ค่ะแบบยมมากคือเราควรกลับบ้านไปทำได้แล้ว ตอนนี้เป็นเวลา6:22 นาทีก็คือเราออกจากโรงเรียนตั้งแต่4 โมงตอนนี้เรายังไม่ได้กลับบ้านซึ่งตอนนี้เรากำลังจะเดินไปในบาซ่าเพื่อไป drink water ที่แบบชื่นใจชื่นใจ แต่เราจอดรถไว้ฝั่งนู้นนะมันอยู่ฝั่งนู้นนะแล้วก็เดินหนีไป DIY ฝั่งนู้นแล้วกูเดินมานี่คืนแล้วเดี๋ยวกูต้องแบบใช่เพื่ออะไรหนูก็ไม่รู้นะคะเราต้องหนูซึ่งตอนนี้หนูกำลังจะมาซื้อน้ำนะคะเออซื้อรถจอดแล้วงั้นหนูขอตัวไปซื้อน้ำก่อนนะคะแล้วหนูจะมา present ให้ดูว่าหนูได้น้ำอะไร
ไปกันเลย
เย้นี่เราก็ได้ของเป็นเสร็จหมดแล้ว เยอะมากทั้งอุปกรณ์อะไรที่ซื้อใหม่ก็คืออยากให้ทุกคนนี่สวยมากนะคะอยากให้ทุกคนที่ <coughs> มาซื้อแซนด์วิชมั่นใจได้เลยว่าสะอาดแน่นอน
ถูกต้องค่ะมีแต่ของคุณภาพดี
ใช่มีแต่ของคุณภาพดีกินแล้วรสชาติแบบอร่อยจุยซี่มากช็อกโกแลตก็ใช้ช็อกโกแลตที่ค่อนข้างจะมีราคานิดนึง ก็ vlog นี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ก็คุณครูขาหนูขอเต็มนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้กินน้ำแล้วแล้วเราก็ได้พักแล้วนึงเรากำลังจะกลับบ้าน ซึ่งตอนนี้เหมือนฝนจะตก เราต้องรีบกลับ เราต้องรีบไม่ใช่บ้านกูฝนตกหรอมึง
ไม่
แล้ว